สวัสดีครับ ตั้งแต่ที่ช่อง SUPERTOMMO เปิดมา ของที่ทอมเอามารีวิวในวิดีโอนี้เป็นของที่ทอมใช้ชีวิตอยู่กับมันมานานที่สุดเลยกว่าที่ทอมจะได้เอามันมาทำรีวิว เพราะ hass Food Waste Composter ตัวนี้เป็นอะไรที่ทอมไม่สามารถจะเอามันมาลองใช้แค่ สองสาม อาทิตย์แล้วก็เล่าให้ฟังได้เลย hass ตัวนี้เนี่ยทอมใช้มามากกว่าครึ่งปีแล้วครับ แต่ก่อนที่ทอมจะบอกเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใช้เวลานานขนาดนี้ เดี๋ยวทอมอธิบายให้ฟังก่อนดีกว่าครับว่ามันคืออะไร hass Food Waste Composter ก็คือเครื่องกำจัดเศษอาหาร แต่ไม่ใช่แค่นั้นอย่างเดียว เพราะมันสามารถที่จะแปลงเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ยได้ด้วยในเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือเวลาที่เราทำอาหารหรือซื้อหรือสั่งข้าวนอกบ้านมากินเนี่ยครับ ความเชื่อแล้วก็สิ่งที่ทอมพยายามจะทำอยู่เสมอก็คือ เราควรจะทำหรือซื้อมากินแค่พอดี แล้วก็กินให้หมด แต่อย่างบ้านทอมเนี่ยทอมมีมนุษย์เมียอยู่ครับ ซึ่งมนุษย์เมียของทอมเนี่ยเป็นคนที่ชอบสั่งเยอะครับ สั่งเยอะแต่กินน้อย คือนางอยากที่จะสั่งทุกอย่าง แต่พอกินจริงๆก็กินนิดเดียว แล้วแบบว่าจะให้ทอมช่วยกินก็ไม่หมดอยู่ดีไง ก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แล้วนางก็ไปทำงาน แล้วของหลายๆอย่างที่นางชอบกิน ทอมก็ไม่กิน ทีเนี้ยของก็ใส่ตู้เย็นไว้หลายวันจนเวลาจะนึกได้ว่าต้องเอามากินมันก็บางทีกินไม่ได้ละครับ ก่อนหน้านี้ทอมก็จะคอยเคลียร์ของออกจากตู้เย็นทุกอาทิตย์แล้วก็ต้องเอาไปทิ้ง แต่พอได้เครื่องนี้มาเนี่ยทอมก็รู้สึกว่าเออเราก็เอาเศษอาหารพวกนี้ไปใช้ทำอย่างอื่นได้ แต่ยังไงก็ตามทอมก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าทำหรือซื้อกินแต่พอดีจะดีที่สุดครับ เนี่ยคือการรักโลกที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายเราก็ต้องรักเมียด้วยครับ Happy Wife Happy Life hass Food Waste Composter ตัวที่ทอมเอามาให้ดูตัวนี้จะเป็นรุ่น เอช เอฟ ซี ศูนย์ สอง ศูนย์ เค ซึ่งตามสเปคของมันเนี่ยมีความจุในการย่อยสลายอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมต่อวัน แต่ทาง hass ก็ยังมีอีกรุ่นที่ชื่อว่า เอช เอฟ ซี สองห้าศูนย์ เอ็ม ซึ่งมีความจุในการย่อยสลายอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมต่อวัน แต่นอกจากนั้นแล้วสเปคส่วนอื่นๆก็จะไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ ขนาดใกล้เคียงกันมาก น้ำหนักเท่าๆกัน และใช้พลังงานเท่ากันด้วย ซึ่งทาง hass บอกว่าตีเป็นค่าไฟแล้วประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทต่อเดือน สำหรับการเปิดใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้เท่าที่ทอมดูค่าไฟ ทอมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะกระทบอะไรขึ้นมาจนทอมรู้สึกได้นะครับ เพราะว่าค่าไฟที่บ้านทอมเนี่ยมันก็แพงเหลือเกิน เพราะทอมทำงานจากที่บ้านมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วก็เปิดแอร์แทบจะทั้งวัน การติดตั้งเครื่อง hass ครั้งแรกทำได้ง่ายมากๆครับ เราก็แกะกล่องมันออกมาหาที่วางในร่มไม่โดนแดดโดนฝน อย่างของทอมก็วางไว้ในบ้านเลยครับ วางอยู่ข้างๆตู้เย็นนี่แหละ ตัวโฟมอะไรก็แกะให้หมดเลย ด้านล่างของเครื่องมีขาอยู่แล้ว ตั้งได้แข็งแรง ไม่เลื่อนไปไหน เสร็จแล้วก็เอาของต่างๆที่ใส่อยู่ข้างในออกมาให้หมด เสียบปลั๊ก ดูที่หน้าเครื่องว่าเริ่มทำงาน แล้วก็ฉีกถุงจุลินทรีย์ใส่เข้าไป เทน้ำเข้าไปอีก แปดร้อย ซีซี เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็ทิ้งมันไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเริ่มใช้งานครั้งแรก สำหรับการใช้งานก็ไม่มีอะไรยาก เครื่องนี้ก็เหมือนตัวเรา เรากินเสร็จส่วนของที่เหลือไม่ว่าจะจากการเตรียมอาหารหรือหลังจากอิ่มเราก็ให้เครื่องกินต่อ ตัวเรากินแล้วก็มีอิ่ม เครื่องก็กินแล้วอิ่มได้เหมือนกัน ตามสเปคของแต่ละรุ่นเลยครับ โดยที่ตัวเครื่อง hass สามารถจะกำจัดปริมาณอาหารได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าใส่อาหารลงไป หนึ่ง กิโลก็จะได้ปุ๋ยออร์แกนิกที่ผ่านการย่อยสลายจากจุลินทรีย์ออกมาประมาณ หนึ่ง ขีด เศษอาหารอะไรที่เราใส่ได้บ้าง คือถ้าเป็นของที่เรากินได้เนี่ยใส่ลงไปได้แทบจะทุกอย่างเลยครับ ยกเว้นอย่าใส่ของเหลว เช่นพวกน้ำแกงหรือน้ำซุปอะไรเงี้ย พวกเปลือกผลไม้ที่มีความนิ่มอย่างเช่นเปลือกส้ม เปลือกกล้วยก็ใส่ได้ แต่ถ้าพวกแข็งๆอย่างเปลือกทุเรียน เปลือกขนุนอะไรเงี้ยไม่ได้ ส่วนของมันเครื่องก็ไม่ชอบเหมือนกัน อย่าใส่พวกเนยหรือพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยลงไปครับ พวกเศษชิ้นใหญ่ๆก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน หรือพวกผักที่ยาวๆก็หั่นก่อนเหมือนกัน ไม่งั้นมันอาจจะเข้าไปพันใบพัดได้ การใส่เราใส่ได้ตลอดวันเลย ไม่ต้องรอเป็นรอบๆ แค่ระวังอย่าใส่เกินขีดจำกัดสูงสุดแต่ละวันของเครื่องก็พอ ตอนนี้ทอมจะกลับมาบอกครับว่าทำไมกว่าจะได้วิดีโอนี้ออกมาเนี่ยทอมถึงใช้เวลากับมันมานานเหลือเกิน คือถึงแม้ว่าทอมจะพยายามใส่เศษอาหารเข้าไปเยอะขนาดไหนเนี่ย แต่ด้วยความที่ทั้งบ้านทอมมีแค่ทอมกับภรรยาสองคน คือเศษอาหารมันไม่พอครับ จริงๆแล้วเครื่องรุ่นที่ทอมได้มาเนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะกับบ้านที่มีคนอยู่ สี่ถึงแปด คน แต่สำหรับบ้านที่มีอยู่กันแค่ สองถึงสี่ คนทอมคิดว่าดูตัวที่ความจุน้อยกว่านี้ก็พออยู่แล้ว จริงๆเขาเรทว่ามันก็ยังใช้ได้สำหรับ สี่ถึงแปด คนเหมือนกันเลยด้วยซ้ำ ของทอมเนี่ยครับ ใช้มาครึ่งปีกว่าแล้ว ยังไม่เคยขึ้นจนเต็มถังเลย ซึ่งจริงๆแล้วทางผู้ผลิตเขามีแนะนำว่าให้เราใส่ของจนเต็มตามขีดฟูลที่มีเขียนอยู่ในถัง หยุดใส่สักสองวันแล้วก็กดปุ่มลดความชื้น รอให้ปุ๋ยดูแห้งแล้วค่อยตักออกมาใช้ แต่ตอนนี้ทอมคิดว่ามันก็มีพอสมควรแล้วครับ ก็เลยอยากจะตักออกมาให้ดูกัน เวลาที่ตักเราห้ามตักจนหมดถังนะครับ ให้เหลือไว้อย่างน้อยก็เท่ากับแกนใบพัด เพื่อให้ตัวจุลินทรีย์ยังมีเหลืออยู่เพื่อจะทำงานต่อไปได้ พอตักออกมาแล้วเราก็เอาไปตากลมทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดฝารอให้มันเย็น เท่านี้ก็นำปุ๋ยออร์แกนิกตัวนี้ไปใช้งานได้แล้วครับ ตัวปุ๋ยที่ได้จะเป็นปุ๋ยออร์แกนิกมีความเข้มข้นสูง สามารถนำไปโรยใส่ต้นไม้โดยตรง หรือนำไปผสมเป็นดินรองปลูกก็ได้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทอมให้ภรรยาทำครับ แต่ที่ทาง hass แนะนำมาก็คือ ถ้าเป็นกระถางเล็กใช้หนึ่งช้อนชา ส่วนถ้าเป็นกระถางใหญ่ก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ดูสัดส่วนเอา ส่วนถ้าจะไปผสมดินรองปลูกก็ใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อเก้าหรือสองต่อแปด ไม่ควรใช้ปุ๋ยตัวนี้ล้วนๆในการรองปลูก ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการที่ทอมได้ใช้เครื่องนี้มานานมากๆก็คือทอมสามารถที่จะบอกทุกคนได้แบบมั่นใจเลยครับว่าจากการใช้งานของทอมทอมไม่เคยเจอปัญหากับเครื่อง hass Food Waste Composter นี้เลย เรื่องหลักๆที่ทอมคิดว่าคนน่าจะสงสัยกันก็คือเรื่องกลิ่น ไม่เคยเลยครับ ไม่ว่าทอมจะใส่อะไรลงไป คือบางทีทอมก็มีพวกเนื้อสดหรือผลไม้ที่เกือบๆจะเน่าใส่ลงไปแล้วก็ใส่ลงไปเยอะด้วย ทอมก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องกลิ่นอะไรเลย ทั้งที่เครื่องนี้ตั้งอยู่กลางบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นเลยด้วยซ้ำ ซึ่งระบบในการทำงานของมันมีทั้งการใช้ ยู วี โอโซน และ Metal Oxidation ที่ถึงทอมจะบอกไม่ได้ว่าการทำงานของมันเป็นยังไงบ้าง แต่ทอมบอกย้ำได้อีกทีว่าไม่เจอปัญหากลิ่นเลย แล้วก็ไม่มีปัญหามดแมลงหรือหนูอะไรอย่างนี้ด้วย แต่บ้านทอมมีแมวเยอะอยู่แล้วครับ ก็อาจจะไม่มีหนู อย่างหนึ่งที่ทางผู้ผลิตบอกไว้ก็คือ ถ้าสำหรับคนที่นำไปใช้แล้วมีกลิ่นออกมาอยู่บ้าง เราสามารถกดปุ่มเพื่อลดกลิ่นเองได้ หรือถ้าเปิดดูแล้วมีความชื้นมาก เราก็สามารถที่จะกดปุ่มลดความชื้นได้ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองฟังก์ชันนี้เนี่ยครับ มันทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว การกดปุ่มก็เหมือนเป็นการเร่งการทำงานของมันเพิ่มเท่านั้นเอง แต่ก็อย่างที่ทอมบอกเลยครับว่าตัวทอมเองยังไม่เคยเจออะไรที่ทำให้ทอมต้องกดปุ่มทั้งสองปุ่มนี้เลย ในส่วนของการดูแลแล้วก็วัสดุสิ้นเปลือง ตรงนี้ถ้าเราไม่ตักปุ๋ยออกจนหมดอย่างเดียวเลยครับที่เราต้องเปลี่ยนก็คือหลอด ยู วี เปลี่ยนปีละครั้งหลอดละไม่ถึงพันบาท แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือถอดแผงกรองฝุ่นออกมาทำความสะอาดด้วยน้ำแล้วก็ขัดด้วยแปรง เอาไปตากลมแล้วก็เอามาใส่ใหม่ เดือนละครั้ง หรือเวลาที่มันสกปรกมากอ๋อแล้วก็ย้ำอีกทีครับ อย่าใส่ของเกินกำลังทำงานในแต่ละวันของมัน โอเคสำหรับเครื่องกำจัดเศษอาหารและแปลงเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย hass Food Waste Composter ตัวเนี้ยมันก็เป็นเครื่องใช้ในบ้านที่ทำเทคโนโลยีออกมาได้เหมาะกับโลกในสมัยปัจจุบัน ซึ่งเราทุกคนเนี่ยก็ต้องควรระวังเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร waste ต่างๆนะครับ แล้วถึงราคาของมันอาจจะไม่ได้ถูกมาก แต่สำหรับครอบครัวที่ใหญ่หน่อย บ้านมีสวนมีต้นไม้มันก็เป็นเครื่องใช้ที่น่าสนใจดี แล้วก็มีประโยชน์ในการใช้งาน ตัวปุ๋ยที่ได้มาเป็นปุ๋ยออร์แกนิก หรือปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งทอมคิดว่าคนที่ปลูกต้นไม้หรือทำสวนแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ปุ๋ยแบบอื่นร่วมด้วยอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เราก็ใช้เป็นส่วนเสริมได้อีกทีหนึ่ง ยังไงสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวทอมจะใส่ลิงก์เพื่อไปดูข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้ด้านล่างเลยครับ หรือถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลตรงไหนก็ใส่มาได้ที่ช่องคอมเมนต์เลย สำหรับวิดีโอนี้ทอมฝากไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณครับ